สวัสดีเจ้า ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดให้สมสีนะเจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเจ้า ที่อวยพรมา สมสีก็ขอให้พรนั้นกลับไปหา ทุกท่านทุกคนนะเจ้า คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณเจ้า สมสีก็จะมาบอกว่ามีหลายคนเนาะถามสมสีว่า สมสีย้ายที่ทำงานใหม่กะออกที่ทำงานเก่ากะอะไรอย่างนี้เนาะ จริงๆแล้วไม่ได้ออกจากที่ทำงานเก่านะคะ คือสมสีน่ะ ที่ทำงานเก่าอ่ะ ที่มีเรือจอดข้างทะเลอ่ะ มันไกล มันไกลใช่ไหม สมสีต้องปั่นจักรยานไป เอ่อ ไปกลับอ่ะ สิบแปดกิโล ไปเก้ากิโลกลับเก้ากิโลก็เป็นสิบแปดกิโลเนาะ แต่ช่วงนี้มันหน้าหนาว สมสีก็เลยถามผู้จัดการว่ามีที่ทำงาน เอ่อ ใกล้ๆบ้านสมสีไหม คือที่ทำงานตรงนู้นมันไกลเกินไป ผู้จัดการพอดีที่ทำงานตรงเนี้ยที่สมสีไปเมื่อวานอะ <coughs> พนักงานเขาไป holiday เขาก็เลยให้สมสีมาช่วย แล้วก็จะประเมินด้วยว่าสมสีจะอยู่กับเขาได้หรือเปล่า คือบริษัทใหม่นี่นะ บริษัทเดียวกันแต่ว่าที่ทำงานใหม่เมื่อวานน่ะ ที่สมสีถ่ายลงไปจะก็ออฟฟิศใหญ่ๆนั่นแหละ อืม เขาแค่ให้สมศรีสมสีนะมาทดลองงานตรงนี้ ไม่ใช่บริษัทใหม่นะ บริษัทเก่านั่นแหละ บริษัทเดียวกัน ให้สมสีมาทดลองงานดูว่าสมสีจะทำที่นี่ได้หรือเปล่า สมสีมาทดลองสองอาทิตย์เจ้า ถ้าทำได้หัวหน้าเขาก็จะประเมินอีกทีนึงว่าสมสีอ่ะ สมสีกับหัวหน้าต้องประเมินทั้งสองคนจิก็ สมสีจะอยู่ได้ไหม มันก็แล้วแต่สมสี หัวหน้าเขาก็จะประเมินอีกทีนึงว่าสมสีจะอยู่ได้ไหม เออ ถ้าสมสีอยู่ได้ เขาอาจจะเลือกให้สมสีมาอยู่ใกล้บ้านนี่ อืม แต่มันก็แล้วแต่สมสีเหมือนกันนะ อืม แต่สมสีก็ดีใจที่เขา สมสียังมีทางเลือก อืม ถ้าสมสีอยู่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม สมสีก็กลับไปตีทำงานเก่านั่นแหละเจ้า ตีข้างทะเลน่ะ อืม ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนงานนะ คือ งานทุกอย่างเหมือนเดิมเจ้า เพียงแต่ว่า เขาจะให้เรามาทำอะไร เขาจะทำงานกับเขาได้หรือเปล่า ตรงนี้ ตรงเนี้ยมันเป็นบริษัทใหญ่แล้วก็คนเยอะ คนกินประมาณแปดร้อยคน แปดถึงเก้าร้อยคน ทำงานบอกตรงๆว่า ความรู้สึกสมสีเมื่อวานมันวันเดียวอยู่เนาะ เดี๋ยวดูวันนี้อีกวันหนึ่ง อืม แต่ตรงเนี้ยเขาพูดภาษาเดนมาร์กกัน สมสีทำงานคู่กับคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นไม่ยิ่งนะ ผู้หญิง อืม แล้วเขาก็มีสามีเป็นลูกครึ่ง คนไทย แม่เป็นคนไทย ป่อเป็นคนญี่ปุ่น อืม นางก็ไปแอวเมืองทงเมืองไทยนางก็อู้ภาษาไทยได้หรอก อืม <laughs> แต่นางเก่งมาก สมสียอมรับ ทุกคนมาสมสีเก่งนะแต่เนี่ยไม่ยิ่งตรงคนทำงานตรงไหนเก่งกว่าสมสีอีก อู้ทำงานเร็วมาก สมสีคมตันมาแล้ว <laughs> ถ้าจะประเมินคือ มันมันอยู่ตรงเนี้ยมันต้องเขียนต้องอ่านเนาะอืม ถามว่าสมสีอ่านได้ไหมได้เป็นบางคำเจ้า แต่ นี่แหละ มันจะประเมินตรงนี้แหละว่า สมสีจะผ่านหรือไม่ผ่าน อืม ถ้าความรู้สึกสมสีตอนนี้เหรอ สมสีคิดว่า <laughs> ผ่านมันกำลังผ่านไปวันเดียวอยู่เนาะมันสามารถที่จะคิดอย่างได้เจ้า ตรงนี้มันใกล้กับจริงนะมันปั่นจักรยานไปแค่ห้านาทีเอง อืม มันใกล้ อืมแต่งานอะมันต้องแข่งกับเขาอะเออ เขาทำงานเร็วมาก แต่สมสีก็ถือว่ามาเรียนรู้เนาะมาเรียนรู้งานใหม่ ๆ คือมาเรียนรู้จะได้หูว่าเอ่อตรงเนี้ยเขาทำงานแบบไหน ตรงนั้นเขาทำงานแบบไหน อืม อยู่บริษัทนี่มันก็ดีเหมือนกัน คือว่า มันมีหลายตีให้เราไปเรียนรู้เนี่ยก็ยังดีบอกถ้าสมสีอยู่ตรงนี้ไม่ได้จะก็สมสีก็กลับไปที่เดิมเจ้า สมสีมาแค่สองอาทิตย์นะคะ <laughs> ถ้าถามสมสีอยากอยู่ไหมเกิงฮับฮับอยากอยู่เกิงอยากอยู่เกิงอยู่ตรงปุ่นจะสบายกว่า <laughs> อยู่ตรงนู้นน่ะมันเป็นประจายหมดเนาะอีกอย่างหนึ่งคนตีเปิดเปลี่ยนหัวหน้าใหม่อย่างใหม่อาจระบบการทำงานอาจจะดีขึ้น อืมเนาะแต่พอดีมันมา มันมาพร้อมกัน เมื่อวานนี้ตีทำงานตีข้างทะเลอ่ะเขาเปลี่ยนหัวหน้าใหม่เจ๊ก็ อืม แต่สมศรีก็เจอก็หัวหน้าคนใหม่แล้วล่ะเจ้า แต่สมศรีก็ต้องมา เพราะว่าตรงนี้เขาพนักงานเขาไป holiday อย่างที่บอกแหละ ถ้าเป็นบริษัทบริษัทใหญ่ๆอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ว่า เออ โอเค ถ้าตรงนี้ว่างเธอ ตรงนั้นไม่ค่อยมีคนเออตรงนั้นมีคน เธอก็สามารถที่จะมาช่วยบริษัท ตรงนี้ฟังนี่ได้อย่างเงี้ยเออ มันก็อยู่ที่เฮาเหมือนกันว่าเขาจะมาหรือมาอืมเขาก็ถามความรู้สึกเฮาแหละ แต่สมศรีก็อยากจะมาเรียนรู้ดู อยากจะมารู้ดูว่าจะอยู่ได้หรือเปล่าอีเนาะแถมยามมันก็ใกล้บ้าน ตอนนี้สมศรีก็มาหูมาหันแล้ว มันเป็นบริษัทใหญ่มากสมศรีเมาหัวว่า <laughs> กาดตู้เย็นไม่เป็นสิบตู้ <laughs> โอ้ยสมศรีก็หูจักผู้หัวหน้าที่ทำงานนี่นะอืมที่บริษัทใหม่ออฟฟิศใหม่แต่ว่าสมศรีก็หูจักเขา เพราะว่าสมศรีเคยทำงานกับเขามาหนึ่งอาทิตย์ <laughs> นี่แหละเจ้า จริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนนะ ไม่ใช่งานใหม่นะ งานเก่านั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นบริษัทเดียวกัน คือเรามาช่วยเขา อืม มาช่วยเขาเฉยๆ สองอาทิตย์นะคะ <laughs> สมสียังไม่รู้ว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า อืม แต่ว่ามันเป็นวันแรก วันนี้เป็นวันที่สอง ต้องดูต่อไป เนาะ ก็ขอบคุณอย่างสูงเจ้าสำหรับความอวยพร และก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะเจ้า คอมเมนต์มันเยอะ มันสามารถที่จะตอบให้ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ อืม ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดนะเจ้า ขอให้พรนั้นย้อนกลับไปหาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณเจ้า